เคยมีคำกล่าวที่ว่าสงครามไม่ใช่แค่การสู้รบ แต่มันคือธุรกิจที่ทำเงินมหาศาล และบางครั้งคนที่รวยจากสงครามอาจไม่ใช่นายทหารหรือนักการเมือง แต่คือพ่อค้าอาวุธ เรื่องราวของเอฟราอิม ดิวาโลลีและเดวิดแพ็คคูส ไอ้หนุ่มวัย 20 ต้นๆ ที่จะกลายเป็นตำนานแห่งวงการปืนเถื่อน พวกเขาไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือสายลับ เป็นเพียงคนธรรมดาที่มีไหวพริบและความโลภ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ สู่นายหน้าค้าปืนที่ทำให้อเมริกาถึงกับหลอน พวกเขาโกงเกมยังไง แล้วสุดท้ายราคาที่ต้องจ่ายคืออะไรบ้าง เตรียมใจให้พร้อม เพราะนี่คือเรื่องจริงโคตรบ้าของคนที่กล้าเล่นกับไฟ และถูกเผาจนมอดไหม้ เจอกันได้ใน WarDogs เบื่อกันไหมครับ เวลานั่งฟังคอนเทนต์อย่าง The Ghost หรือฟังเพลงกำลังฟินๆ แต่ดันมาเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้อารมณ์เสีย ผมขอแนะนำนี่เลย YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือนจากปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงดีกว่า สามารถปิดจอได้ในขณะเล่นอีกด้วย ใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา พร้อมมีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน สำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือใช้งานกับที่อื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ สมัครตอนนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทต่อเดือนไปเลยฟรีๆ เพียงแค่สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ พิเศษสำหรับท่านที่มาจากช่องหมีสรุปให้นะ ก็ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน และสำหรับผู้ชมที่สนใจ ผมทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ รับประกันจากช่องหมีสรุปให้นะ ได้ชัวร์ คุณรู้จักสงครามมากแค่ไหน หลายๆ คนอาจบอกว่ารบเพราะรักชาติ ประชาธิปไตย หรือกุเรื่องใครสักคนที่เกลียดอิสรภาพ แต่ผมมีอะไรให้ดู คุณอาจจะกำลังเห็นวัยรุ่นจากอเมริกากำลังทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ แต่เดวิดเห็นหมวกเหล็ก เสื้อเกราะกับปืน M16 เซตนี้ตีราคาราวๆ 17,500 ดอลลาร์ นั่นสำหรับทหารหนึ่งนาย มีทหาร 2 ล้านนายกำลังสู้ในอิรักและอัฟกานิสถาน คิดเป็นเงิน 4,500 ล้านดอลลาร์ต่อปี นั่นคือเรื่องของสงคราม มันคือเศรษฐกิจ ใครที่บอกเป็นอย่างอื่นก็มีแต่พวกลวงโลก ทุกอย่างเริ่มต้นในไมอามี่ปี 2005 ช่วงนี้ชีวิตของเดวิดมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะ เขา drop เรียนจากมหาลัย เลิกติดต่อกับพ่อแม่ โดนไล่ออกจากงาน 6 งาน ชีวิตหลงทางแล้วก็จบด้วยการเป็นหมอนวด หน้าหวานๆแบบนี้ของชอบเสียเลย แต่นานวันเข้าเขาก็เริ่มเบื่อ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลง และเดวิดมีแผนใหญ่ แผนคือขายผ้าปูที่นอนคุณภาพดีให้บ้านพักคนชรา ซึ่งมีเป็นร้อยๆแห่ง ผ้าทั้งหมดนำเข้ามาจากอียิปต์ทอทั้งผืน 400 เส้น คุณภาพดีสุด ตกผืนละ 29 เหรียญ ถือว่าไม่แพงมาก แต่ปัญหาคือมันแพงเกินไปสำหรับคนแก่อายุราวๆ 82 ปี เขาลงเงินเก็บทั้งชีวิตไปกับผ้าปูที่นอน 65 ผืน ซึ่งเดวิดมองข้ามเรื่องสำคัญไป ไม่มีใครสนใจคนแก่จริงๆหรอก จุดเปลี่ยนของเรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นระหว่างงานศพ เดวิดมองไปเห็นเอฟราอิมเพื่อนสนิทสมัยม.ต้น ช่วงนั้นพวกเขาไม่มีอะไรทำพอดีครับ ก็เลยชวนกันไปนั่งรถเล่น พูดคุยถึงเรื่องเก่าๆ หากลองฟังคร่าวๆสองคนนี้ซี้กันใช้ได้ พวกเขาเคยแอบไปซื้อเนื้อแล้วก็โดนจับได้ พอเช้าวันรุ่งขึ้น เรื่องที่พวกเขาโดนจับก็ดังไปทั่วโรงเรียน ทุกคนมองพวกเขาเหมือนมาเฟีย ไม่มีใครกล้าแหยม บางทีเดวิดก็คิดถึงช่วงเวลาแบบนั้น ช่วงที่ไม่มีใครกล้ายุ่ง แต่ส่วนสำคัญคืองานที่เอฟราอิมกำลังทำ เขาอยู่กับลุง ซื้อปืนที่ตำรวจยึดได้ แล้วก็เอาไปลงขายตามอินเทอร์เน็ต นั่นแจ๋วอยู่ แต่ดันจบที่โดนลุงบิดเงินไป70,000จากนั้นเอฟราอิมก็กลับมาไมอามี่แล้วเปิดออฟฟิศเป็นของตัวเอง แต่ถ้าถามว่าทุกวันนี้เลิกเนื้อได้หรือยัง ต้องบอกเลยว่ายาก เขามาแวะซื้อกับพ่อค้าคนสนิท ติดอยู่ตรงที่ว่าพ่อค้าคนนั้นไม่อยู่ แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นเรียกเอฟราอิมไปคุยด้วยความหวังดี ถามว่ากำลังหาของอยู่หรอ ถ้ามาซื้อตรงกับเราจะได้ราคาถูกกว่า เอฟราอิมก็ไม่ได้ติดใจอะไรมาก จ่ายเงินไปแล้วก็โดนบิด 300 หายวับ แถมพวกนี้ยังโชว์เก๋าด้วยการอวดปืน บอกให้รีบไสหัวไป ซึ่งก็ตามนั้น เขาเดินยิ้มแห้งกลับมาที่รถ แต่แทนที่จะขึ้นฝั่งคนขับ เขากลับเปิดฝากระโปรงท้าย แล้วก็หยิบปืนที่ใหญ่กว่ามาลั่นขู่กลางวันแสกๆ ไม่ได้หวังเอาเงินคืน เอาสะใจล้วนๆ และต้องบอกไว้ก่อน เอฟราอิมกับเดวิดอายุพอๆกัน เวลามีปัญหาเดวิดมักจะวิ่งหนี แต่เอฟราอิมไม่ หมอนี่เตะสวนเลย หลังเหตุการณ์นั้นก็ไม่ได้มีอะไรมาก เดวิดกลับมาที่บ้าน เขามีแฟนที่น่ารักโคตรๆขนาดจับได้ว่าแอบไปเติมเนื้อเธอก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็แค่เรื่องขำๆไม่ได้ร้ายแรงอะไรมาก จากนั้นไม่กี่วันเดวิดก็มาหาเอฟราอิมถึงออฟฟิศ ตอนนั้นเขากำลังคุยธุรกิจกับพ่อค้าคนอื่น อ้างว่าตัวเองติดต่อมาจากกองทัพ และกำลังอยากได้อาวุธเพิ่ม ไม่ใช่ว่าเขาจะไปซื้อมาขายต่อ แต่นี่คือการสำรวจราคาคู่แข่ง ว่าแต่ทำไมต้องอ้างตัวเป็นนายทหารใช่ไหมครับ นั่นเพราะลูกค้าคนต่อไปคือกองทัพอเมริกา ได้ไงใช่ไหมครับ รัฐบาลในช่วงนั้นถือว่า top form จัด อเมริกาสร้างกองทัพในอิรัก และกำลังต้องการอาวุธแบบเบิ่มๆ พวกเขาเปิดเว็บไซต์ที่เหมือน eBay สำหรับสงคราม หากรัฐบาลอยากได้รถถัง พวกเขาแค่มาเปิดหัวข้อ แล้วปล่อยให้บริษัทจัดหาเข้ามาประมูลราคา แต่เอฟราอิมไม่ได้สนงานใหญ่ เขาเลือกงานเล็กๆ ที่บริษัทยักษ์ใหญ่มักมองข้าม แต่แค่เศษขนมปัง มูลค่าของมันก็ปาไปเป็นล้านแล้ว ตอนนี้มันยังเป็นแค่เรื่องเล่าสนุกๆ จุดที่ทำให้เปลี่ยนอีกครั้ง คือแฟนของเดวิดตั้งท้อง ลำพังงานหมอนวดคงไม่พอสำหรับการดูแลครอบครัว ขายผ้าปูที่นอนนี่ไม่ต้องพูดถึง อย่างเดียวที่พอคิดออกคือค้าอาวุธ มันอาจฟังดูเข้าท่า แต่ปัญหาคือเขาจะบอกเมียยังไง และใช่เดวิดเลือกโกหก เขาบอกเธอว่าเอฟราอิมมีเส้นสายในรัฐบาล แทนที่จะขายผ้าปูที่นอนให้บ้านพักคนชรา ตอนนี้เราจะเอาผ้าปูไปขายให้กองทัพที่มีงบประมาณเหลือเฟือ ซึ่งเธอก็เชื่อแบบนั้น 6 อาทิตย์ต่อมาเดวิดก็เริ่มศึกษาข้อมูลการค้าอาวุธ ถ้าเป็นเรื่องปืนเอฟราอิมรู้ทุกอย่าง ผู้ผลิต รุ่น น้ำหนัก แหล่งผลิต หากกฎหมายมีช่องว่าง เขาก็รู้ดีเช่นกัน เดวิดใช้เวลาทั้งวันท่องเว็บไซต์รัฐบาล มองหาสัญญาที่มีโอกาสเสียบเข้าไปได้ จากนั้นก็เริ่มสานสัมพันธ์กับผู้ผลิต ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้ผลิตส่วนใหญ่มักจะมีคำเรียกพวกพ่อค้าติดปากว่าสุนัขสงคราม หมายถึงพวกที่หากินโดยไม่ต้องไปเหยียบในสนามรบ ถือเป็นการดูถูก แต่พวกเขาก็ชอบชื่อนี้ ปัญหาต่อไปคือเงินทุน เอฟราอิมมีหุ้นส่วนลับๆ ที่ชื่อลาฟสลัตกี้ ลาฟคือนักธุรกิจท้องถิ่น เขาเป็นเจ้าของกิจการซักรีด 14 แห่งทั่วไมอามี่ ลาฟทุ่มเงินหนุนหลังการค้าอาวุธเพื่อแลกกับ 25% ของรายได้ แต่เขาไม่มีทางรู้รายได้แท้จริง เขาเชื่อฝังหัวว่าเอฟราอิมเป็นยิวที่เคร่งครัด การค้าอาวุธเป็นเหมือนหนทางปกป้องอิสราเอลจากศัตรู นั่นคือความฉลาดของเอฟราอิม เขาจะหาว่าคนคนนั้นอยากให้เขาเป็นอะไร แล้วเขาก็กลายเป็นคนคนนั้น ในที่สุดงานแรกของพวกเขาก็ได้เริ่มขึ้น มันชื่อว่าสัญญาบาเลต้า ถูกสั่งซื้อโดยผู้กองซานโตส เรื่องก็คือบาเลต้าถูกผลิตในอิตาลี และพวกอิตาลีเพิ่งร่างกฎหมายฉบับใหม่ว่าห้ามส่งอาวุธเข้าไปในอิรัก เดวิดไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันหมายความว่าไง แต่มันต้องเป็นปัญหาใหญ่แน่ ซึ่งก็ตามนั้นพวกเขาส่งบาเลต้าของอิตาลีไปอิรักไม่ได้ จะฉีกสัญญาทิ้งเลยมันก็ไม่คุ้ม เอฟราอิมก็เลยแก้ปัญหานี้ง่ายๆ โดยการโยกหลอก เขาจะส่งปืนไปจอร์แดน ที่นั่นมีชายแดนติดกับอิรัก เป็นมิตรกับอเมริกา และที่สำคัญไม่มีกฎหมายข้อไหนห้าม ที่เราทำคือขนปืนจากจอร์แดนไปอิรัก ส่วนพวกอิตาลีก็ช่างหัวมันไปก่อน ตัดภาพมาที่กลางดึกก่อน วันนี้แฟนของเดวิดจัดปาร์ตี้ที่พวกเขาเพิ่งได้ลูกสาว เพื่อนเก่าๆนี่มาร่วมงานกันเพียบ แล้วก็มีสาวคนหนึ่งได้ยินว่าเดวิดกำลังร่วมงานอยู่กับเอฟราอิม เธออยากเตือนไว้ด้วยความหวังดี เหมือนว่าเอฟราอิมจะเป็นฝ่ายบิดเงินลุงของเธอไป 70,000 ตอนนี้ทั้งตระกูลเลิกคุยกับหมอนั่นหมดแล้ว ซึ่งมันตรงกันข้ามกับที่เจ้าตัวเล่า เรื่องนี้เอาไว้ก่อนครับ เอฟราอิมเข้ามาพอดี เจ้าตัวน้อยใจนิดหน่อยที่เขาไม่ถูกเชิญ แต่เรื่องสำคัญคือปืนบาเลต้าจากอิตาลีโดนศุลกากรจอร์แดนยึดไปแล้ว ผู้กองซานโตสรู้เรื่องเขาก็เลยโทรมาโวยวายยับ หากพวกเขาเอาปืนกลับมาไม่ได้ก็บอกลาอาชีพค้าอาวุธได้เลย และความวุ่นวายมันจะยิ่งมากขึ้นเมื่อแฟนของเดวิดได้ยินเรื่องขนปืน ใช่ครับโดนจับได้ ตอนนั้นเธอหัวเสียมากที่โดนโกหก แต่อย่างน้อยๆเดวิดก็มีเหตุผลดีๆ บอกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันไม่ได้ผิดกฎหมาย เราทำงานให้รัฐบาลเป็นคนกลางมันก็แค่นั้น ซึ่งมันก็พอช่วยให้เธอใจเย็นลงมาบ้าง วิธีเดียวที่พวกเขาจะเอาบาเลต้ากลับมาได้ คือต้องบินไปจอร์แดน เข้าไปเจรจากับเจ้าหน้าที่ศุลกากร โดยความที่จอร์แดนเป็นประเทศง่ายๆ การพูดคุยแบบทางการจึงออกมาชิลจัด ขนาดล่ามแปลภาษายังใช้หนุ่มน้อยอายุแค่ 11 ปีเอง เรื่องก็คือใบอนุญาตขนอาวุธของเอฟราอิมมันหมดอายุ ปืนทั้งหมดก็เลยโดนยึดตามไปด้วย ซึ่งวิธีแก้เป็นอะไรที่เรียบง่าย ทำเรื่องขอใบอนุญาตใหม่ใช้เวลาราวๆ6 อาทิตย์ หรือถ้าอยากได้ไวกว่านั้นเงินช่วยได้ ผ่านไปแล้วกว่า 3 วันก็ยังไม่มีวี่แววของใบอนุญาต มันดูตลกมากที่ธุรกิจของพวกเขาขึ้นอยู่กับล่ามตัวน้อยๆ เอฟราอิมคิดว่าโดนบิดต้องโดนแน่ๆ เขาเอาแต่แหกปากโวยวายบอกว่ารู้ดีว่าการโกงคนมันเป็นยังไง แล้วก็รู้ความรู้สึกตอนที่โดนโกงด้วย ซึ่งเดวิดอยากให้เขาใจเย็นก่อน แต่ไม่นานก็มีสายด่วนมาจากศุลกากรได้เรื่องแล้ว และก็ใช่ทุกทางออกมีปัญหาเสมอ ศุลกากรแค่เอาปืนออกมา ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปส่งในเขตสงครามให้ พวกเขาต้องไปส่งกันเอง และนี่คือมาโบโล นักลักลอบที่เก่งที่สุดในจอร์แดน เขาจะรับหน้าที่เป็นคนขับ แต่จะไปถึงจุดหมายหรือเปล่า อันนี้ไม่รับประกัน เดวิดนี่ปวดหัวไปแล้วครับ ส่วนเอฟราอิมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่ 800 โลพรุ่งนี้เช้าก็ถึงแล้ว และบางครั้งการเป็นพ่อค้าอาวุธมันก็ต้องไปกับปืนบ้าง มาโบโลเคยลักลอบส่งของมาแล้วเป็น 10 ครั้ง และทุกครั้งโอกาสรอดคือ 50-50 เขาเลือกออกตอนเย็นเพราะเดินทางตอนกลางคืนมันปลอดภัยกว่า แต่ก็ไม่เสมอไป ผ่านเขตแดนไปไม่ทันไรพวกเขาก็เจอทหารจอร์แดนตั้งด่านตรวจ มาโบโลน่ะไม่เท่าไหร่แต่เดวิดนี่หลอนไปหมดแล้ว เขากลัวว่าจะไม่ได้กลับไปเจอหน้าลูก แต่มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก แค่มาโบโลติดสินบนด้วยบุหรี่ พวกเขาก็ผ่านด่านตรวจนี้ไปได้แบบชิวๆ ตัดภาพมาที่ตอนรุ่งเช้า เดวิดกับเอฟราอิมเผลอหลับไปเพราะความเหนื่อยล้า แต่ตื่นขึ้นมาพวกเขากลับไม่เจอมาโบโล เดวิดเป็นแค่หมอนวด ไม่เคยมีประสบการณ์ในสนามรบ ระยะเวลา 6 เดือนที่เขาอยู่กับเอฟราอิมมันน้อยเกินไปสำหรับการปรับตัว เพราะงั้นคุณไม่ต้องแปลกใจที่บางทีจะเห็นเดวิดหลอนบ่อยๆ แค่เจอศพคนตายก็ทำเอาสติแตกไปแล้ว ส่วนมาโบโลก็แค่แวะมาขโมยน้ำมัน ศพที่เจอในปั๊มก็คงเป็นฝีมือเขานั่นแหละครับ จังหวะที่เอฟราอิมลงไปฉี่แฟนสาวของเดวิดก็โทรมาพอดี เธอแค่อยากบอกว่าเธอเข้าใจว่าทำไมเดวิดถึงทำแบบนี้ เธอไม่เคยมานั่งคิดเลยว่าเดวิดต้องเจออะไรบ้าง ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องความกดดัน ทั้งสองไม่ได้มีเวลามาเคลียร์ใจกันขนาดนั้นหรอกครับ เพราะอยู่ๆเดวิดก็หันไปเห็นรถกระบะสองคันขับตรงมา ดูทรงแล้วไม่น่าจะใช่เรื่องดี เดวิดรีบบีบแตรเรียก จากนั้นความวุ่นวายก็เริ่มขึ้น เอฟราอิมวิ่งขึ้นรถได้รีบสตาร์ทออกไปอย่างไว เล่นทิ้งมาโบโลไว้เลย หากเขาไม่ยอมทิ้งน้ำมันสักถังวิ่งตามขึ้นไปไม่ทันแน่ อย่างแรกที่มาโบโลทำคือเปิดฝากรอกน้ำมันลงถัง และสวดภาวนาไม่ให้ผู้ก่อการร้ายสาดกระสุนมาโดน พวกที่เป็นฝ่ายไล่ล่าคือผู้ก่อการร้ายที่เรียกตัวเองว่ามาลูจา โชคดีหน่อยก็แค่โดนยิงตาย แต่เชื่อเถอะว่าคุณไม่อยากโดนจับไปเป็นๆแน่ การไล่ล่านี้กินเวลาสักพัก มีให้เสียวกันเล่นๆ แต่อยู่ๆพวกผู้ก่อการร้ายก็หยุดรถ มีเสียงเฮลิคอปเตอร์บินสวนมาจากอีกทาง มันเป็นของกองทัพอเมริกาที่ถูกส่งมาไล่ล่าผู้ก่อการร้าย เท่ากับว่าตอนนี้เข้าสู่เขตปลอดภัยแล้ว ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาพวกเขาก็เดินทางมาถึงแบกแดด เอาบาเลต้าของอิตาลีมาส่งได้ทันเวลา ยิ่งรู้ว่าสองคนนี้ยอมขับรถบรรทุกฝ่าเขตอันตราย มันยิ่งช่วยให้พวกเขาได้ใจผู้กองซานโตสไปเต็มๆ เดวิดกับเอฟราอิมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรลงไป แต่ถ้ามันออกมาสวยก็ไม่มีปัญหา แถมพวกเขายังถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งมันจะมีผลตามมา ขั้นตอนสุดท้ายคือรับเงินสด ส่วนหนึ่งมาจากภาษีของชาวอเมริกา แต่ส่วนใหญ่เป็นเงินที่ยึดมาจากซัดดัมฮุสเซน เพียงแค่พวกเขาลงชื่อก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ กองทัพให้ทหารส่งพวกเขาที่สนามบินและออกจากแบกแดด มีเงินสดเกือบ 3 ล้านอยู่ในกระเป๋าที่ตีตากองทัพ คุณคงคิดว่าหลังเจอประสบการณ์เสี่ยงตายในอิรัก พวกเขาคงจะเลิก แต่คุณคิดผิด สัญญาบาเลต้าทำให้พวกเขาโด่งดัง จากนั้นก็เริ่มจับงานใหญ่ขึ้น หาเงินได้มากขึ้น พวกเขาซื้อพอร์เช่เหมือนกัน ซื้ออพาร์ตเมนต์ในตึกเดียวกัน ส่วนลาฟก็ยังคงพอใจกับส่วนแบ่ง 25%ปลอมๆที่ได้ แถมยังเพิ่มเงินลงทุนกับ AEY อีก 10 ล้านดอลลาร์ เพื่อใครสงสัยนะครับ AEY คือบริษัทจัดหาอาวุธของเอฟราอิม และจาก 10 ล้านของลาฟทำให้พวกเขามีเงินสดมากพอที่จะไปจับสัญญาใหม่และขยายบริษัท ซึ่งพวกเขาก็ทำแบบนั้นจริงๆ ซื้อออฟฟิศใหม่จัดหาพนักงานระดับแนวหน้า ประธานบริษัทยังคงเป็นเอฟราอิม เดวิดมีส่วนแบ่ง 30% เท่านั้น หากเราดูมาถึงตอนนี้คุณคงพอเดาได้ว่าเอฟราอิมมันเหลี่ยมจัด แต่นั่นไม่ใช่ส่วนที่เลวร้ายที่สุด มีพนักงานคนหนึ่งเกิดอยากรู้ชื่อเต็มของบริษัท AYE คำตอบคือไม่มี เอฟราอิมบอกว่าเขาก็แค่ตั้งมางั้นๆ เหมือน IBM นั่นแหละ ตั้งให้มันดูเป็นมืออาชีพ ประเด็นคือ IBM มันมีชื่อเต็มอยู่ครับ เอฟราอิมรู้สึกเหมือนโดนพนักงานหักหน้า เขาก็เลยไล่หมอนั่นออกซะ ส่วนที่เลวร้ายคือความใจร้อน และการตัดสินใจแบบไร้เหตุผล ซึ่งมันจะมีผลตามมา นับจากก่อตั้งบริษัท พวกเขาก็รับสัญญาจัดหาอาวุธให้รัฐบาลต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคืนหนึ่ง เดวิดดันไปเจอสัญญาที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขา SVD 360,000 กระบอก ระเบิด GP 30,84,000 จรวด SOK 45,000 ลูก มากพอที่จะหนุนหลังอัฟกันไปอีก 3 ปี แต่ส่วนสำคัญคือกระสุน AK 100 ล้านนัด จากนี้จะไม่ใช่เศษขนมปัง แต่มันคือทั้งก้อน ในบรรดาผู้ค้าอาวุธ สัญญานี้รู้กันในชื่อข้อตกลงอัฟกัน มันคือโอกาสครั้งใหญ่สุดที่ทุกคนเคยเห็น แล้วจะหาอาวุธที่มากมายขนาดนี้มาจากไหนใช่ไหมครับ ตัดภาพมาที่ลาสเวกัส งานเวกัสเอสที่กองทัพและผู้ผลิตมาชุมนุมกันเพื่อเผยเทคโนโลยีใหม่เอี่ยม มันก็เหมือนงานมอเตอร์โชว์แค่มีระเบิด ผู้คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จัก AEY และมันคือหายนะของแท้ พวกเขาได้เรียนรู้ว่าต่อให้จะได้สัญญาอัฟกันมา มันคือฝันร้ายด้านการขนส่ง จะหาของส่งตามข้อตกลงนี้ได้ หมายถึงต้องรวบรวมผู้ค้าอาวุธจากทั่วโลก ต้องใช้บริษัทขนส่งเป็น10 และใบอนุญาตเป็นร้อย ทั้งหมดนี้บริษัทใหญ่ๆทำได้สบาย แต่ไม่ใช่กับพวกเขา จากเรื่องวุ่นวายที่ว่ามา มันทำเอาเดวิดเซ็งจัด สัญญาอัฟกันมันใหญ่เกินไป แต่ช่วงที่เขากำลังนั่งเซ็งอยู่ในคาสิโน ก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เขากล่าวคำทักทายสั้นๆ ว่าวันนี้ดวงดีไหมเพื่อน เดวิดรีบวิ่งมาตามราฟาอิมที่กำลังเล่นสนุกอยู่กับสาวๆ เรื่องก็คือชายคนนั้นคือเฮนรี่จีลาร์ดตำนานในหมู่พ่อค้าอาวุธ ตอนที่แขวนคอซัดดัมฮุสเซนข้อหาทำผิดต่อมนุษย์ ว่ากันว่าเฮนรี่เป็นคนขายเชือกนั่น ข่าวดีคือเฮนรี่ช่วยพวกเขาได้ ทั้งหมดอยากได้อะไรขอแค่บอก เฮนรี่มีตัวแทนในอัลเบเนีย พวกนั้นใช้เวลาหลายสิบปีเตรียมอาวุธ เพื่อวันหนึ่งพวกตะวันตกจะมาบุกประเทศ ที่นั่นไม่ต่างอะไรกับป้อมปราการ ของทั้งหมดแช่อยู่ที่นั่น ส่วนสำคัญก็คืออัลเบเนียกำลังเข้าร่วมนาโต้พวกเขาเลยต้องทิ้งอาวุธยุคโซเวียตพวกนั้นไป เฮนรี่ไปช้อนซื้อมาได้ในราคาถูกแสนถูก เขาจึงเป็นผู้ค้ารายเดียวที่มีของตามข้อตกลงอัฟกัน ซึ่งเอฟราอิมมีคำถาม หากเฮนรี่พร้อมขนาดนี้ทำไมไม่ประมูลสัญญาเอง คำตอบก็ง่ายๆ เฮนรี่ถูกรัฐบาลอเมริกาขึ้นบัญชีดำ ห้ามทำธุรกิจ หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับงานค้าอาวุธ เขาตั้งใจใช้ AEY เป็นฉากบังหน้า พอเรื่องมันมาถึงจุดนี้ เดวิดก็เริ่มไม่สบายใจแล้วครับ แต่เอฟราอิมคิดอีกแบบ เขาตอบตกลงแทบจะทันที เอฟราอิมไม่สนเรื่องบัญชีดำ ขอแค่สัญญานี้มันทำเงินให้เขาได้ แค่นั้นก็มากพอแล้ว หลังตัดสินใจรับข้อเสนอ เฮนรี่ก็จัดเครื่องบินส่วนตัวพาพวกเขาไปที่อัลเบเนีย ที่นี่เป็นหลายอย่าง แต่มันไม่ใช่ที่ที่สวยงามแน่ คนขับรถมารับพวกเขาที่สนามบิน และหมอนี่พูดไม่หยุดตลอดทาง เดี๋ยวแกจะมีส่วนกับเนื้อเรื่องประมาณหนึ่งครับ นั่งรถต่อไปอีกหน่อย พวกเขาก็มาถึงโกดังเก็บอาวุธ มีนายทหารกับป้ายน่ารักน่ารักต้อนรับพวกเขาอยู่ ช่วงแรกก็แค่ทักทายตามปกติ แต่ส่วนที่เด็ดมันอยู่ในโกดัง กองทัพอัลเบเนียมีโกดังแบบนี้อีก 700 แห่งทั่วประเทศ ไม่ใช่แค่โกดัง บางทีก็เป็นโบสถ์ โรงพยาบาล โรงเรียน ในช่วงเวลานั้นอัลเบเนียมีอาวุธมากที่สุดในโลก ที่นี่เป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ ของพวกนี้ไม่เคยเจอแสงแดดนับจากสงครามเย็น แต่นั่นไม่สำคัญหรอกที่พวกเขากำลังอยากได้คือกระสุน AK ซึ่งมีเยอะมาก ตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้เต็มไปด้วยกระสุน 126 ล้านนัด ตัวอย่างกระสุนกล่องแรกจะถูกเปิดเช็คตามระเบียบ ถึงพวกนี้จะอายุราวๆ 3-40 ปี แต่ถ้าเก็บรักษาดีกระสุน AK ไม่มีทางเสียง่ายๆ และถ้าหากถามว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่า ก็ต้องตอบว่าพร้อมลั่นทุกนัด วงการค้าอาวุธต่างก็ต้องการสัญญาอัฟกัน และกุญแจสำคัญอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ 23 ตู้ในโกดังขึ้นสนิม ทั้งสองบินกลับมาไมอามี่และยังมีเวลาเหลือเฟือสำหรับยื่นใบประมูลราคา จากนั้นก็รอ พวกเขารออยู่ 5 เดือนเต็มๆ แล้วก็ได้ตามนั้น พวกเขาชนะการประมูลและได้สัญญาจัดหาอาวุธที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ก่อนเริ่มงาน AEY ต้องผ่านการตรวจสอบโดยรัฐบาล มันเป็นขั้นตอนที่เรื่องเยอะ ต้องตรวจสอบ 3 รอบและสัมภาษณ์บุคคล งานตรวจสอบบัญชียุ่งยากสุด เพราะพวกเขาไม่เคยจ้างคนทำบัญชี ไม่เคยเดินบัญชี ก็เลยต้องปลอมบัญชีของ AEY ย้อนหลัง 3 ปี พวกเขาทำกันเองหมด 2 อาทิตย์ต่อมาทั้งคู่ก็ต้องไปพบกับเจ้าหน้าที่สั่งอาวุธประจำกองทัพ พวกเขาเป็นกังวลมาก เอฟราอิมเลยคิดว่าเราควรจะเติมเนื้อสักหน่อยที่ลานจอดรถ จะได้ไม่เครียดเกินไป ผลที่ออกมาคือเยิ้มคู่ และเท่าที่ฝ่ายจัดซื้อได้เห็นเอกสารการเงินของ AEY พวกเขาประทับใจมาก ตอนแรกๆก็ยังกังวลหน่อยๆ แต่หลังจากได้เห็นหน้าแล้ว พวกเขารู้สึกได้ว่าได้คนเก่งมาจัดการงาน บวกกับราคาประมูลที่เย้ายวนใจ มันจึงยากที่จะมองผ่าน หมายความว่าไงใช่ไหมครับ อธิบายแบบง่ายๆ พวกเขาขายถูกกว่าคู่แข่งราวๆ 53 ล้าน ไม่แปลกเลยที่ FIM จะหัวเสีย เขาประเมินราคาของงานนี้ต่ำเกินไป แต่ถ้ามองในแง่ดี ผู้เสียภาษีอเมริกาก็จะได้สัญญาที่คุ้มค่าเงิน ก่อนบินไปจัดการธุรกิจที่แอลเบเนียเหมือนว่าเดวิดกำลังเจอปัญหาใหญ่ แฟนของเขาจะพาลูกไปอยู่กับแม่ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน เธอเปิดคอมของเดวิดเพื่อหาเบอร์ช่างประปา แต่ดันไปเจอรูปถ่ายส่งมอบบาเลต้าในอิรัก เรื่องนี้เธอไม่เคยรู้มาก่อน รู้แต่ว่าโดนโกหกซ้ำสอง มันเสียความรู้สึกมาก เดวิดก็พยายามอธิบายเหตุผลแล้วครับว่าไม่อยากให้เธอเป็นกังวล อีกอย่างที่มีประเด็นคือเงินสดก้อนเบ้อเริ่มที่เดวิดเอาไปซ่อนไว้ในห้องน้ำ คุณอาจจะคิดว่าเขาซ่อนเงินเมีย แต่ไม่ใช่ เขาซ่อนจากคนอื่น และไม่ใช่แค่เงินจำนวนนั้น เดวิดรู้สึกได้ว่าเขาต้องรอบคอบให้มากขึ้น ก็เลยร่างสัญญาส่วนแบ่งใน AEY เดวิด 30 ที่เหลือจะเป็นของเอฟราอิม มันก็แฟร์ดีใช่ไหมครับ ไม่มีใครติดใจเรื่องตัวเลขนี่ และถือเป็นการตอบแทนเล็กน้อยที่เดวิดเสียสละเพื่อบริษัท เอฟราอิมก็เลยให้ของขวัญเป็นระเบิดทองคำ จากนี้ไปจะเป็นส่วนที่มันสุด เอฟราอิมดูแลบริษัทอยู่ไมอามี่ ส่วนเดวิดมาดูความเรียบร้อยด้านการจัดส่งในแอลเบเนีย ช่วงที่เขาอยู่ที่นี่ก็มีคนขับรถของเฮนรี่นี่แหละที่เป็นเพื่อนสนิท ระหว่างการลำเลียงกล่องกระสุนขึ้นรถทุกอย่างดูราบรื่นมาก จนกระทั่งเดวิดมองไปเห็นสิ่งผิดปกติ มันเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าการทะเลาะกับเมีย กระสุน AK เกือบทั้งหมดมันเป็นของจีน มีเขียนไว้ทุกลังเลย พวกเขาพยายามติดต่อเฮนรี่ เรื่องก็คืออเมริกามีกฎหมายไม่ให้ใช้อาวุธจากจีน และเหมือนว่าเรื่องนี้เฮนรี่ก็ไม่รู้มาก่อน เขาส่งทั้งสองไปเช็คของแล้ว เพราะงั้นความผิดพลาดไม่ได้เกิดจากเฮนรี่ พวกเขาซวยหนักแน่ กระสุนพวกนี้ไร้ค่า หากมันเป็นของจีน จะหาแหล่งใหม่ก็คงไม่ทันเวลา แต่ไม่นานเอฟราอิมก็เกิดปิ๊งไอเดียแจ่มๆ เราแค่เปลี่ยนลังใหม่ก็ไม่มีใครรู้แล้วว่าเป็นของจีน แถมยังได้เปลี่ยนจากลังไม้หนักๆเป็นลังกระดาษเบาขึ้นอีกเยอะ ตอนนี้พวกเขามีด้วยกัน2ทางเลือก คือเปลี่ยนลังใหม่กับทิ้งสัญญาอัฟกันนี่ซะ แต่พอพูดแบบนี้ก็เหลือทางออกเดียวเท่านั้น คนขับรถแนะนำให้พวกเขารู้จักเอนเวอร์ เจ้าของบริษัทผลิตกล่อง เหลี่ยมดอกแรกคือเอฟราอิมไม่ได้บอกว่าเขาจะเปลี่ยนกล่องเพื่อเลี่ยงกฎหมาย อ้างว่ามันจะช่วยลดน้ำหนักและประหยัดค่าขนส่ง เอนเวอร์ก็ไม่ได้ถามอะไรให้วุ่นวาย แต่เขารู้ทุกอย่างอยู่แล้ว step ต่อไปคือลองย้ายกระสุน แกะออกจากลังไม้จากกล่องเหล็ก แล้วค่อยแพ็คลงถุงพลาสติก จับยัดลงในกล่องกระดาษอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนนี้กินเวลาราวๆ 45 วิ บวกลบคูณหารด้วยจำนวนคนแล้ว เอนเวอร์คาดว่าจะใช้เวลา 8 อาทิตย์ คิดราคาอยู่ที่ 100,000 ดอลลาร์ นี่ไม่ใช่แค่การเลี่ยงกฎหมาย มันดีกว่าที่คิดไว้ เปลี่ยนจากลังไม้หนักเป็นลังกระดาษ ทุกอย่างเบาลง น้ำหนักหายไป 180 ตัน หมายถึงเที่ยวบินน้อยลง ใช้น้ำมันน้อยลง ซึ่งทำให้พวกเขามีกำไรมากขึ้นเกือบ 3 ล้านดอลลาร์ จ่าย 100,000 กับเวลา 8 อาทิตย์ เป็นอะไรที่โคตรคุ้มค่า ในวันที่ 8 ธันวาคมปี 2007 AEY ส่งกระสุน 5 ล้านนัดแรกให้กองทัพอเมริกาในอัฟกัน ทุกอย่างราบรื่นจนมาถึงคืนวันคริสต์มาส เอฟราอิมโทรมาบอกเรื่องด่วน ตอนที่เขาอยู่ในอัลเบเนียเขาได้คุยกับคนขับรถ ปรากฏว่าลุงของหมอนั่นทำงานอยู่ในกระทรวงกลาโหม เรื่องตลกก็คือเฮนรี่จ่ายค่ากระสุนให้อัลเบเนียนัดละ2 เซน มันเอากำไรเรา 400 เท่า และแทนที่จะทำข้อตกลงอย่างยุติธรรม เอฟราอิมกลับอยากได้เงินเพิ่ม หากเขาตัดเฮนรี่ออกจากข้อตกลง ซื้อตรงกับอัลเบเนียมันจะทำให้พวกเขาได้เงินอีกมหาศาล นี่คือเหลี่ยมดอกที่ 2 ซึ่งเดวิดไม่เคยเห็นด้วย เราได้เงิน เฮนรี่กับอัลเบเนียได้เงินไปได้สวยทุกคน happy เดวิดตัดสินใจยื่นคำขาด หากนายโกงเฮนรี่เหมือนกับที่โกงคนอื่น ฉันจะบินกลับไมอามี่ ฉันจะไม่ยอมให้นายทำลายสัญญานี้เพราะความโลภ คำคำนี้ถือเป็นจุดแตกหัก ต่างคนต่างเริ่มไม่ไว้ใจกัน ในตอนนั้นเอฟราอิมเป็นฝ่ายยอมถอย บอกว่าขอโทษ เฮนรี่เป็นหุ้นส่วนเรา เพราะเขาเราถึงได้สัญญา ฉันแค่กลัวเราเสียผลประโยชน์ ฉันทำเกินไป นายไม่ต้องห่วง ฉันจะเลิกแล้ว คำพูดน่ะรู้สึกผิด แต่การกระทำมันตรงกันข้าม เอฟราอิมเดินมาที่โต๊ะทำงานของเดวิด และเปิดลิ้นชักที่มีสัญญาหุ้นส่วนของทั้งสองเก็บไว้ จากนั้นไม่กี่วันก็มีชาย3คนบุกมาที่โรงแรม อุ้มตัวเดวิดออกไปจากห้อง จับยัดใส่ท้ายรถ และพามาส่งแถบชานเมือง มันเป็นอะไรที่เข้าใจง่าย เอฟราอิมไม่เคยทำตามอย่างที่พูด หมอนั่นพยายามตัดเฮนรี่ออกจากข้อตกลง ครั้งนี้ถือเป็นใบเตือน แต่มันเป็นครั้งแรกที่เดวิดเข้าใกล้ความตายมากสุด เขาพอแล้วกับความบ้าของเอฟราอิม แต่มันยังไม่จบ ช่วงที่เดวิดเข้ามาเก็บเอกสารในโกดัง เอนเวอร์เจ้าของบริษัทผลิตกล่องอยากคุยเกี่ยวกับเงินค่าจ้าง ที่ตกลงกันไว้คือจ่ายเป็นงวด แต่ไม่เห็นมีโอนเข้ามาเลยแม้แต่เหรียญเดียว ทั้งสองต่างรู้ดีว่านี่คือเหลี่ยมดอกที่ 3 ของเอฟราอิม เดวิดอยู่ในจุดที่ทำอะไรไม่ได้ แต่เขาสัญญาว่าหากกลับถึงไมอามี่ เอนเวอร์ก็จะได้รับเงินค่าจ้างที่เขาสมควรได้ แต่ขึ้นแท็กซี่ไปไม่ทันไรก็มีพนักงานคนหนึ่งอยากคุยกับเดวิด เรื่องก็คือสามีของเธอคนนี้ไม่ยอมกลับบ้าน เธอเป็นห่วงมากเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน แต่เกี่ยวอะไรกับเดวิดใช่ไหมครับ นั่นเพราะสามีของเธอก็คือคนขับรถ คนที่มีลุงทำงานอยู่ในกระทรวงกลาโหม ผมว่าคุณคงเดาออก เอฟราอิมคงไปคุยกับคนขับรถ ติดต่อกับคุณลุงที่ว่านั่น และพอเฮนรี่รู้เรื่อง คนขับรถก็หายไป เดวิดพอแล้วกับอัลเบเนีย เขากลับมาหาแฟนสาวสารภาพกับเธอทุกเรื่อง ที่ต้องไปอัลเบเนียก็เพื่อเปลี่ยนกล่องกระสุนจากจีนแล้วขายให้กับรัฐบาล ตอนนี้เลิกแล้ว สาบานได้ว่าต่อจากนี้ชีวิตที่เหลือเขาจะไม่โกหกอีก ซึ่งเธอก็พอให้อภัยได้ เรื่องสองที่ต้องเคลียร์ก็คือเพื่อนรักอย่างเอฟราอิม เดวิดอยากถอนตัวและต้องการส่วนแบ่งของเขาตามข้อตกลง คิดเป็นเงินราวๆ4ล้านเหรียญ แล้วก็โดนบิด เอฟราอิมมีเหตุผลมากมายสำหรับการไม่จ่ายส่วนแบ่ง และพอพูดถึงสัญญาหุ้นส่วน 70-30 เขาก็ทำเป็นไม่รู้เรื่อง สัญญาอะไรไม่เคยเห็น เดวิดพลาดเองที่ไว้ใจเอฟราอิม เมื่อกระดาษแผ่นเล็กๆที่เก็บไว้ในลิ้นชักหายไป เขาก็ไม่เหลืออะไรเลย 3 เดือนต่อมาเดวิดก็กลับไปรับงานหมอนวด หารายได้เลี้ยงครอบครัวแบบที่เขาเคยทำ และคุณยังจำลาฟได้ไหมครับ คนที่ลงทุนสนับสนุน AEY มาตลอด เขามาหาเดวิดและเสนอตัวเป็นคนกลางสำหรับการเคลียร์ใจ ลาฟอ้างว่าเอฟราอิมเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมาก เขาเป็นคนซับซ้อนน่ะ แต่เขาอยากคุยด้วย หาทางออกที่เป็นธรรม แล้วก็ตามนั้น ทั้งสามมานัดเจอกันในร้านอาหาร ทักทายกันแบบตึงๆ ส่วนข้อเสนอที่ว่าคือเอฟราอิมจะจ่ายให้เดวิดปีละ 50,000 เป็นเวลา 4 ปี รวมๆแล้ว 200,000 ดอลลาร์ ใช่ครับแค่ 200,000 แทนที่จะเป็น 4 ล้าน บวกกับต้องมาเจอหน้ามึนๆแบบนี้เป็นใครก็อารมณ์ขึ้น เดวิดฟิลขาดจัดเขาแฉยับ บอกว่าฉันมีเอกสารทุกอย่างเก็บไว้ บัญชีการเงินที่เราปลอมขึ้น รูปเปลี่ยนรางกระสุน ใช่แล้วลาฟ เราเอาเงินที่คุณให้มาไปซื้อกระสุนจีนผิดกฎหมาย แล้วเราก็เปลี่ยนลัง จากนั้นก็เอาไปขายให้กองทัพอเมริกา ไหนจะโกหกลาฟเรื่องส่วนแบ่ง 25% ปลอมๆ หากเอฟราอิมจ่ายส่วนแบ่งตามกำไรจริงๆ ป่านนี้ลาฟกลายเป็นเจ้าของร้านซักรีดที่ใหญ่ที่สุดไปนานแล้ว พอความจริงถูกเผยต่างคนก็ไม่มีอะไรจะเสีย เดวิดทำลายเอฟราอิมได้ แต่จะไม่ใช่แค่เอฟราอิมคนเดียวที่โดนเล่น นายควรจะพูดว่านายทำลายเราได้ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับฉัน นายก็เกี่ยวเหมือนกัน แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง มีคนจากสำนักข่าวนิวยอร์กไทม์ติดต่อมาขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับกระสุนจีนที่พวกเขาขายให้รัฐบาลอเมริกา เดวิดเลือกปฏิเสธ เขาไม่เคยแฉเรื่องนี้ที่ไหน แต่สำนักข่าวรู้ได้ไง เช่นเดียวกับเอฟราอิม เขาไม่มีทางพูด แต่พอรู้ว่าตัวเองกำลังซวยหนัก เขาก็ตีหน้าเศร้า ชวนคุยเรื่องเก่าสมัยเด็ก ยอมรับว่าเขาทำทุกอย่างพังหมด ฉันเสียใจเพื่อน ซึ่งมันไม่เนียน เดวิดขอต่อยหน้าเน้นๆไปที แล้วก็โดนรวบ ในเมื่อเดวิดไม่ได้พูด เอฟราอิมก็ไม่พูด แล้วเรื่องกระสุนจีนมันหลุดออกไปได้ไง ก็เพราะเอฟราอิมบิดเขาไปทั่วนั่นแหละครับ เอฟราอิมไม่ยอมจ่ายให้เอนเวอร์สักแดง เขาก็เลยโทรไปแจ้งข้อมูลกับรัฐบาลอเมริกา จากนั้น FBI ก็เริ่มสืบสวนเต็มที่ ซึ่งกินเวลาอยู่หลายเดือน พวกเขาไปจับลาฟที่ร้านซักรีดกลางวันแสกๆ ลาฟตกใจมาก เขารีบตกลงเป็นสายให้ FBI เรื่องที่เขาอยากจะเป็นคนกลางระหว่างเดวิดกับเอฟราอิมมันคือการจัดฉาก ทุกคำพูดที่เดวิดแฉถูกใช้เป็นหลักฐานในการเอาผิด เอฟราอิมถูกตั้งข้อหา 70 คดี ถูกตัดสินโทษจำคุก 4 ปี เดวิดยอมรับผิด และถูกตัดสินให้กักตัวในบ้าน 7 เดือน อเมริกาเรียกสัญญาอัฟกันนี้ว่ากรณีศึกษาความผิดพลาดในงานจัดซื้อ ในปี 2022 AEY จะสามารถกลับมาประมูลสัญญาของรัฐบาลได้อีกครั้ง แต่ไม่ต้องรอนานขนาดนั้น เพราะเฮนรี่เกิดสนใจความสามารถ ถ้าเขาอยากให้เดวิดตาย เดวิดตายไปนานแล้ว ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ War Dogs มันดูน่าเหลือเชื่อมากที่ไอ้หนุ่มวัย 20 ต้นๆ ขายกระสุนจีนหมดอายุให้กองทัพ คนหนึ่งติดคุก 4 ปี อีกคนกักตัวอยู่ในบ้าน 7 เดือน ถึงจะฟังดูบ้าแต่มันดันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง อาศัยช่องโหว่ทางกฎหมายล้วนๆ และก็ถือเป็นเรื่องดีที่เดวิดแยกตัวออกมา เพราะทุกอย่างของเรื่องราวมันพังลงเพราะความโลภของเอฟราอิม และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater สวัสดี